หลวงพ่อทวดศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับผม แล้วก็แสดงอภินิหารช่วยน้ำท่วมภาคใต้นะครับ ผมก่อนหน้านี้ผมวันที่ 26 ผมทำคลิป ว่า ให้ท่านหลวงพ่อทวด ช่วย คนใต้ ด้วย ให้น้ำลด ที่หาดใหญ่ให้ได้ครับผม แล้วก็ท่านก็ได้ช่วยตามที่ผมขอนะครับเนี่ยทั้งหมด 3 องค์นี้นะครับ ผมก็ทำคลิปตั้งแต่วันที่ 26 นะ วันที่ 26 เพื่อนๆไปดูได้เลยนะ คลิปตัวเนี้ยนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ผมเขียนด้านล่างอย่างนี้เลยวันที่ 26 นะฮะ ในตอตอกับในแอปแดงนะ นี่เนี่ยทั้งสามองค์เลยครับผม แล้วเพื่อนๆมาดูว่าน้ำเนี่ยวันที่ 26 เนี่ยยังเยอะอยู่นะอันนี้ผมทำวันที่ 26 วันที่ 26มาดูวันที่ 26 เนี่ยนี่น้ำวันที่ 26 ยังเยอะอยู่นะเพื่อนๆนะอย่างนี้ยังเยอะอยู่นะ ปุ๊บแล้วผมให้ดูเป็นวันที่นะเพื่อนๆนะ นี่วันนี้วันที่ 26 น้ำยังเยอะอยู่นะที่คอหงส์นะเพื่อนๆนะ นี่วันที่เนี้ยเขาเขียนไว้ในคลิป นี่นะเพื่อนๆนะนี่วันที่ 26 นี่ วันที่ 26นี่ฮะสถานการณ์น้ำท่วมวันที่ 26 นะเพื่อนๆนะ ลองดูให้ดีนี่ อันนี้ในซอยคอหงส์นะเพื่อนๆนะในซอยที่ธนาคารกรุงเทพคอหงส์โอเค นี่วันที่ 22นะเพื่อนๆนะวันนี้วันที่ 22 นะตรงนี้ที่ไหนอยู่ โอเค นี่พอวันที่ 27 ผมทำคลิปวันที่ 26 เพื่อนๆนี่น้ำเริ่มลดแล้วหาดใหญ่ความเสียหายหลังน้ำลดวันที่ 27วันที่ 27 น้ำลดแล้วนี่อันนี้มันก็วันที่ 27 นะเพื่อนๆนะนี่วันที่ 27 ดูได้เลยอันนี้ผมแคปมาจากต่อใน Google นะเห็นไหมวันที่ 27 น้ำลด ถูกต้องไหมเพื่อนๆนี่ที่หาดใหญ่เห็นไหมน้ำลดเขาเขียนว่าน้ำลดแล้ววันที่ 27เนี่ยผมทำคลิปวันที่ 26 ขอหลวงพ่อทวดเพื่อนๆนี่อันนี้มันก็วันที่ 27 เห็นไหมน้ำหลังน้ำลดมาเรื่อยๆเพื่อนๆแต่ลดยังไม่หมดแต่ก็จะแห้งแล้วบางที่ก็แห้งเลยอ่ะเพื่อนๆวันเดียวอ่ะเพื่อนๆเชื่อเปล่าผมนี่ วันที่ 26 ผมก็ทำคลิปอย่างเงี้ยบอกว่าผมก็อยากทดสอบว่าหลวงพ่อทวดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ไหม ก็วันที่ 26 น้ำยังเยอะอยู่เลยอ่ะพอวันที่ 27 หายเลยอ่ะเพื่อนๆนี่ แล้วผมขอ3องค์เนี่ยผมก็ทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อนๆก็ทำบอกว่าเนี่ยเพราะว่าผมจะให้เห็นว่าหลวงพ่อทวดท่านอยู่ที่ทะเลสาบสงขลา ที่ท่านเหยียบน้ำทะเลจืดเพราะว่าน้ำจืดเนี่ยเข้ามาเพื่อนๆแล้วก็ ท่านศักดิ์สิทธิ์ไงนี่น้ำเข้ามาอย่างนี้นี่ทางเข้ามาเพื่อนๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยหลวงพ่อทวดท่านเข้ามาตรงเนี้ยแล้วมาหลบพายุอยู่ตรงนี้ในทะเลสาบสงขลา หลวงพ่อทวดท่านอยู่อำเภอสิงหนครสทิงพระละโนดกระแสสินท่านอยู่บริเวณนี้ตอนบนของสงขลาแล้วติดทะเลสาบสงขลาอีกฝั่งหนึ่งติดพัทลุงข้างบนติดนครศรีธรรมราช นั่นแหละเพื่อนๆ ก็คือให้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของท่านว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ขอได้ห้ามน้ำได้ห้ามฝนได้เพื่อนๆคิดดูก็แล้วกันศักดิ์สิทธิ์ไหม หลวงพ่อทวดอาจจะศักดิ์สิทธิ์เรื่องน้ำกับฝนเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยจมน้ำเนี่ย3 รอบนะเพื่อนๆนะ 3-4 รอบนะเพื่อนๆนะ ผมเป็นเด็กๆผมเล่นน้ำแล้วมันอยู่ใกล้ๆแม่น้ำปัตตานี ผมไปเล่นประจำแม่น้ำปัตตานีผมจะจมน้ำตายอยู่ที่จังหวัดปัตตานี3 รอบ 3-4 รอบตอนเด็กๆนะเพื่อนนะ รอดมาแล้วเหมือนมีมือคนมาดึงผมแล้วผมใส่หลวงพ่อทวดด้วยนะ เป็นเหรียญ ปี 2522 ตอนนั้นนะเหรียญของปี 2522 นะ เพื่อนดูนี่คือความมหัศจรรย์ของหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวดนี่เรื่องน้ำเนี่ยสุดยอดเรื่องดินก็สุดยอดก็คือภัยอันตรายไงอุบัติเหตุแต่น้ำนี่ผมบอกให้เบอร์หนึ่งเพราะผมนี่ประสบเองไงเพื่อนๆเรื่องน้ำนะต้องหลวงพ่อทวดถ้าน้ำแล้วนะเพื่อนๆนะเพราะท่านเหยียบน้ำทะเลจืดท่านต้องเก่งเรื่องน้ำ ท่านสามารถห้ามน้ำห้ามฝนได้ จริงๆนะเพื่อนต้องขอท่านนะแต่ว่าต้องเป็นพระที่ท่านหลวงพ่อทิมเป็นคนสร้างนะเพื่อนๆนะไม่ใช่เอา นี่ที่ท่านสร้างหลวงพ่อทิมหลวงพ่อทิมท่านเป็นคนสร้างนี่ทะเลซุงปี 2508ท่านสร้างอยู่เหรียญเดียวเพื่อนๆเหรียญโลหะเหรียญเดียวนอกนั้นก็จะเป็นเนื้อว่านนี่เนื้อว่านที่ท่านสร้างต้องพิมพ์พระรอดเพื่อนๆต้องเนื้อต้องออกทรงอย่างนี้ นี่ที่แท้จริงที่ถูกต้องนะเพื่อนๆนะ เนื้อว่านต้องอย่างนี้นี่พิมพ์พระรอดอันนี้ว่านดำนะเพื่อนๆพอผ่านกาลเวลานานๆมาก็สีออกขาวๆว่านนี่มันมีชีวิต บอกไว้เลยนะมันมีชีวิตมันมาอยู่อย่างนี้ก็มีชีวิตเห็นไหมจากดำเป็นขาว องค์นี้ยังดำอยู่ต่อไปก็จะเป็นขาวเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวท่านจะแสดงอภินิหารให้ดูอีก เชื่อเปล่า เชื่อผมหรือเปล่าว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นี่อภินิหารต่อไปก็จะเป็นขาวขาวอย่างเงี้ยจากสีดำแต่ก่อนเป็นสีดำนะเพื่อนๆนะเนี่ย นี่ แล้วเพื่อนๆเนื้อโลหะเพื่อนๆไม่ต้องไปบอกเลยเป็นร้อยร้อยรุ่นเนื้อโลหะนี่ไม่มี เนื้อโลหะอะไรตั้งแต่เตารีด เบตง ไข่ปลา แล้วก็อะไรเนี่ย เม็ดแตง เยอะแยะไปหมดเลยเป็นร้อยรุ่น ท่านหลวงพ่อทิมท่านไม่ได้มีเงินมากมายเพื่อนๆแล้วคนสมัยเนี้ยมาทำเป็นร้อยร้อยรุ่นเพื่อนๆของหลวงพ่อทิมไปดูเนื้อโลหะ หลวงพ่อทิมท่านทำเนื้อโลหะรุ่นเนี้ยรุ่นเดียวแล้วต่อไปก็เป็นเนื้อว่านเพราะว่ามันไม่ได้คนเรามันไม่ได้มีเงินสมัยนั้นเพื่อนๆนึกถึงความเป็นจริงไอ้คนสมัยนี้มันก็เที่ยวทำมาหลอกคน ผมเห็นว่าเพื่อนไปซื้อแล้วก็โอ้โหเงินมันมหาศาลเพื่อนก็มันทำง่ายนิดเดียวพระองค์หนึ่งไม่ถึง10 บาท มาหลอกคนแล้วก็ไปซื้อคนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะเพื่อนๆหลักล้านใครจะซื้อพวก นักธุรกิจ ตำรวจทหารที่เป็นชั้นผู้ใหญ่ที่เขามีเงินมากมายก็คือเงินก็มาจากภาษีประชาชนนี่แหละเพื่อนๆเงินก็แหม่ก็โกงเข้ามามันก็เลยซื้อง่ายไง ก็เหมือนเอามาฟอกอ่ะ นั่นนะเพื่อนๆความศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนๆนะหลวงพ่อทวดศักดิ์สิทธิ์นี่จากเนื้อดำเป็นเนื้อขาวเพื่อนๆศักดิ์สิทธิ์ไหมนี่เนื้อว่าน พิมพ์พระรอดนี่จะใส่กรอบทองก็สวยเลยนี่ทองสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยกรอบทองสมัยก่อน นี่องค์นี้เป็นล้านเพื่อนๆเนี่ยสามองค์เนี่ย หลายล้าน นี่ทะเลซุงคือพระนะเพื่อนๆนะต้องกระจายไปที่ชาวบ้านพระเครื่องของหลวงพ่อทวดไม่ใช่อยู่ที่เซียนถ้าอยู่ที่เซียนมันไม่ใช่อยู่ที่คนขายพระ อยู่ที่พ่อค้าพระมันไม่ใช่ไปกองอยู่ตรงนั้นมันเที่ยวกวเตียวปั๊มมาแล้วก็เอาตัวเองมีชื่อเสียงก็เอามา ถูกต้องไหมเพื่อนๆมันต้องกระจายไปอยู่ตามชาวบ้าน พระสมัยก่อนเขาไม่ได้กระจุกตัว อยู่ในพ่อค้าพระ พระต้องอยู่ในมือชาวบ้าน แล้วตรงนั้นเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เพื่อนๆแล้ว คือความถูกต้องของการแต่ก่อนเขาไม่ได้สะสมพระสมัยก่อน 2,400 กว่าๆถึง 2,500 ต้นๆเขาไม่ได้สะสมพระ เขาทำบุญเขาช่วยวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากินอะไรแต่พระก็จะได้ เอาไปทำนู่นทำนี่เอาไปบูรณะวัดเอาไป สร้างโบสถ์เอาไปสร้างรั้ว เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหาร ใช่ไหมฮะ ทนุบำรุงศาสนาแค่นั้นเองเพื่อนๆจิตใจของคนสมัยก่อนแล้วคนสมัยนี้เพื่อนๆเอามาทำการค้าขาย มันง่ายมันหลอกคนมันง่ายเพื่อนๆมันเป็นเรื่องง่ายจริงๆแล้วมันได้เงินมาแบบง่ายๆก็รวยกัน เต็มไปหมดแล้วเพื่อนๆมา เอาพระผมไม่ไปดีกว่าแล้วไปบูชาพระองค์ดีๆของแท้เพื่อนๆนี่ เนื้อโลหะรุ่นทะเลซุงไม่เคยมีใครพูดเลยนะ แต่จริงๆกระจายอยู่ที่มือชาวบ้านแต่ว่าพวกคนขายพระก็ไม่พูดเพราะว่าพระมันมีของแท้มันมีการสร้างจริงเพื่อนๆองค์ไหนที่ไม่มีการสร้างจริงอ่ะเขาจะเอามาขายแล้วก็มาพูดอยู่ในโลกออนไลน์คน ไม่รู้เรื่องเพื่อนๆแล้วก็ซื้อไปเต็มเลยซื้อไปก็คนไม่รู้เรื่อง มันมาผ่านมือแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกโซเชียลมันโฆษณาได้ไงเพื่อนๆมันโฆษณาได้แต่ก่อนอะหลอกคนได้แต่ว่าหลอกคนแบบว่า คือแต่ก่อนมันเป็นแค่หนังสือ มันเป็นแค่หนังสือไงเพื่อนๆเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกโซเชียลมันก็ ไอคนที่มีพระแท้ก็สวนขึ้นมาทำคลิปสวนขึ้นมาได้แต่ก่อนมันไม่มีปากไม่มีเสียงก็คุณต้องอ่านแต่ในหนังสืออย่างเดียวคนเราก็เชื่อแต่ในหนังสือเชื่อแต่ข่าวไงแต่ก่อนนะข่าว3579เพื่อนๆช่องอ่ะ ช่องข่าวคุณก็ไปเชื่อ เขาเขียนข่าวเขาเป็นธุรกิจเพื่อนๆเขาว่าเข้าใจกันว่าธุรกิจไหมบางคนไม่เข้าใจถ้าอยู่ตามบ้านนอกก็คือพ่อค้า นักธุรกิจคือพ่อค้านะเพื่อนๆนะพ่อค้าที่ขายของเพื่อเอากำไรเข้าใจไหมฮะตรงนั้นคือพ่อค้านักธุรกิจก็คือพ่อค้า เซียนพระที่เพื่อนๆเห็นนั่นคือพ่อค้าเขาคือนักธุรกิจถ้าในกรุงเทพเขาเรียกนักธุรกิจ ก็แต่ว่าจริงๆมันเป็นพ่อค้าถ้าภาษาชาวบ้านก็คือพ่อค้าขายเพื่อเอากำไรเก็งกำไรนะเพื่อนๆนะ ไอ้นี่เขาเล่นกับความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อที่ชาวบ้านเขานับถือตามต่างจังหวัดไง นี่ทะเลสาบสงขลาเพื่อนๆแล้วถ้าผมมาเล่าให้ฟังเพื่อนๆโอเคนะเพื่อนนะเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ